เออ
หยอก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  อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
บางคนบอกว่าชอบพี่ปอนมากแต่ว่าหลังเคสเป็นรูปผู้ใดไม่รู้ ผู้ใดวะ
เอางี้ก่อนอย่าว่าแต่หลังเคสเลยวอลเปเปอร์
ไวเปอร์รูปผู้ใด
เป็นรูปผู้ใดเหรอ เอาเป็นรูปเราหรือเป็นรูปปอนด์ภูวินเหรอ
ขอบคุณ เราสองคนครับ
อ๋อ
วันนี้หวานจังเหรอ
รูปวินจริงๆใช่ไหมไม่ใช่รูปแฟนตัวเองนะ เอารูปแฟนตัวเองก็แหละ เป็นไงจ้าวันนี้ไม่ได้เจอกันนาน นานนานนานของเรามันคือ เมื่อไหร่นะ
งานอีเวนต์ล่าสุดของเราใช่ไหมรวมพลที่ถ้ากรุงเทพครั้งสุดท้ายคือที่King
เออ
Power รางน้ำตอนนั้น
King Power หลังนะ
ใช่ นานแล้วนะ อ๋อ
ดังนั้นแทนที่เราใบ้หวยแล้วเขาไปเสียตังค์ให้ ฟรีให้รัฐบาลเขา ช็อก ไม่แทนที่จะเอาตังค์ให้เขาเอาตังค์ให้ผมดีกว่า
ใช่ใช่ไม่ผม
save อย่าง save
ยัง safe กว่าแต่เราก็อยากให้ทุกคนแบบว่าร่ำรวยกันไงเราก็แค่อยากใบ้หวยเพราะจะไปซื้อเองด้วยก็ไม่เคยถูกเหมือนกัน
ใช่ช็อกสุดๆแล้ว งวดนี้มีเลขไหมงวดนี้
งวดนี้
งวดนี้อยากได้เท่าไหร่ อยากได้แหละ30 ล้านไหม30 ล้านอ่ะ
งั้นถ้างั้นผมใบ้หนึ่งสีแล้วกันเสื้อบาสผมอะ
ให้เลขเขาไปสิ
อะไรนะ ออกไปแล้วด้วย
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เดาอะไรว่าใบถูกไง
เนี่ยรู้เลยใครติดหวยใครไม่ติดหวยเนี่ยเมื่อกี้ใครรีบพูดออกมาว่าหนึ่งสีใบไปแล้วเนี่ยแปลว่าซื้อแล้วแล้วไม่ถูก <laughs> ฮะ สัก98เลขจะซื้อ2เลขที่เหลือ <laughs> จะไม่ต้องไปก็อย่างนั้น <laughs>
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งมาด้วยนะ มันหลบ
ตอนแรกจุงไม่กล้าออกมามันบอกว่าเฮ้ยกลัวกลัว เออ
ไม่ได้เรียกออกมาอ่ะมา say hi
เสียหน่อยเพื่อน
say hi ทุกคนเฉยๆ say hi ทุกคนเฉยๆสวัสดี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 
อะไรนะ สนุกครับผมไปเที่ยวกลับมาสนุกมาก
มีเอ้ยมีคนไปศรีสะเกษมาเนี่ยเป็นไง
กลับไปพักผ่อนมาแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อวานนี่เลย
ได้ข่าวว่าเห็น นี่คุณภูมิใจกับการได้ล้างรถถึงขนาดต้องลง story เลยเหรอ
ผมไม่ได้ล้างรถผมเอารถไปซ่อม
อ้าว นึกว่าแบบไม่ได้ล้างรถมาหลายเดือนแล้วก็เลย
ผมเอารถไปซ่อมแบบว่ามันขูดไงก็เลยเอาไปซ่อมสักหน่อย
ถ่าย อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เตะจุงด้วย
นึกว่าอวดรถที่ ครับ
ว่าไงเพื่อน นี่
ไม่นะ คือจริงๆแล้วอ่ะเอาจุงมาคือเหมือนมาเรียกคนมาดูเนี่ยแหละเหมือนเวลาเขามีแมวกวักหน้าร้านอ่ะ
เรียกอะไรนะ เรียกน้องจุง
เดี๋ยวลองสิ
น้องจุงครับน้องจุง น้องจุงน่ารักไหมครับ เอาเป็นว่าโอ้
น่ารักไหมครับ โอ้จริงๆวันนี้มาดูว่าแบบไอ้ด้อมแบบด้อมข้างๆเขาทำยังไงกันแบบเวลาแบบมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
เอาสักหน่อยไหมสักหน่อยเอ้ยไม่พูดโทษเผื่อพูดออกมา
วันนี้เพื่อนภูอินเขาใส่เสื้อกล้ามมาด้วยนะครับ
อะไรนะครับ จุงอะไรนะ จุงกวักนะพูดกวักได้ไหมเขาบอกกวักได้ไหม
เออ
กวักแบบนี้นะเออทำได้แล้ว
ไหนภูงินอ่าฮะ โอ้โห สเต็ปไม่ธรรมดามีขาด้วย
สเต็ปหน่อยโชว์สเต็ป
เฮ้ย มามีตายแบบประชากรมามี เฮ้ย
โอ้
มึงอย่ากระโดดเยอะเดี๋ยวมามีตายกันหมดเลย
เดี๋ยวมีตามหมดนะ
เดี๋ยวมันไม่เหลือมามี
อยากให้มันมีตายปะ
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่อะไร พูดบอกว่าร้อนอยากถอดจังเลยแต่ไม่กล้า โชว์หน่อยสิว่าหนูไม่เด็กแล้วนะแม่บอกมา
เออ
บอกว่าหนูไม่เด็กแล้วนะโชว์เข้าไป ถ้าร้อน เดี๋ยวโชว์แล้วร้อนกว่าเดิม
คือผมไม่ใช่ดังณัฐชัยไงที่จะมาถอดแล้วก็เบ่งกล้ามให้ดูอ่ะ
ผมจะบอกอะไรให้ ตอนแรกดังจะมาด้วย แต่ดังตอนแรกดังจะมาด้วยแต่ว่า
ว้าว
อยู่ดีๆก็บอกว่าตัดผมยังไม่เสร็จไม่มาแล้ว อดเลยนะเพื่อนนะเกือบครบแล้วนะ
ก็แยกกันตั้งแต่1 ชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ไปร้านทำผม ตัดผม2 ชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าตัดผมหรือว่าหนีจากบ้านไปแล้ว คุณก็โทรหาสิ
โอ้ ไม่เป็นไรเขาน่าจะอยู่กับพ่อแม่
อ๋อคุณก็ทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อแม่เขาด้วยตอนแรก
อะไรนะครับ
ชอบแกล้งตลกเลย เอาไอ้เพื่อน
เก็บกวาดสมองที่ไหล
สมองใครเอ่ย
อะไรนะฮะ
สมองใครเอ่ย
ของคุณเอง
เออเลิศจริงๆอะไรจ๊ะ so cute ผม so handsome อะไรโทษทีนะ
เฮ้ยปอนลองเดินมาทางนี้หน่อยดิ
ทำไมเพื่อน
เดินมา
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
มีอะไรครับ
บอกเลยนะไม่ธรรมดาคนปกติเขาเดินกันอย่างนี้ บอกพอสั่งให้มันเดินปุ๊บ
เออรู้ว่าคนไม่ธรรมดาน่าจะแบบคนที่ไม่ปกติก็จะรู้ว่า
โอ้
ไอ้อ๋อ อะไรครับคุณ
ภูวินนี่มันหล่อจริงๆหล่อแบบปลาล่ำปลาเหลือ
อะไรนะ เออ
หล่อแบบเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
มึงเอาศัพท์พวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ศึกษามาเยอะเลย
อะไรนะ
ศึกษามาเยอะ เมื่อกี้
พี่ก็ ฮะ
นี้คิดสดป่ะเนี่ยไอ้กวาดพื้นแล้วก็บอกว่าเก็บกวาดอะไรไหลน่ะ
อะไรนะ อ๋อ
อ๋อ
กูมีคลัง
เป็นทางศึกษามาเยอะ
ใช่จำจดไว้
รู้เลยนะว่าติดทวิตเตอร์อะ
ฮะ
รู้เลยนะว่าติดทวิตเตอร์อะ
ติดใจ
ฮะ
อะไรติดใจ
ติดใจอะไร
อะไรนะ
ดีใจแล้ว
อะไรนะ ผมไม่ติด
นี่ไงเนี่ยรูปดังไง
โอ้ย
เต็มเลยหมดเลย
เนี่ยเหรอ
โทษทีครับอยู่ข้างหลังก็ได้
spoil สตาร์ลิมปิกหน่อย
อ่า
มันมีอะไรให้ spoil อ่ะมันคือแข่งกีฬา หรือจะให้ spoil ว่าใครชนะอันนั้นคือล็อกมงนะอันนั้นไม่ได้นะ ฮะใครเล่นบ้างเหรอ ไม่รู้ ไม่อันนี้ อุ้มแบบนี้นะ
ฮะ
อย่างนี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เลย
แล้วจุงจะอุ้มดังแล้วก็เต้นได้ไหม
เอางี้ดีกว่ากูอุ้มมาเยอะละ ให้เขาอุ้มกูบ้าง ฮะ
ส่วนอันนี้อุ้มกูเยอะได้เหมือนกัน สลับกันนะสลับกัน
เออเมื่อกี้มันก่อนเข้างานนะมีแฟนคลับสองสามคนเขาบอกว่าน้องจุงรู้ไหมทำไมต้องเรียกว่าน้องดัง
เซ็กซี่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 
สมาธิหายนะ ไม่มีสมาธิแล้ว มึงรู้ไหม
มันแค่ร้อน
กูจะนะ กูจะบอกอะไรให้
ร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยเหลือหมดแล้ว
มึงใส่เสื้อ กับมึงไม่ใส่เสื้อมวลกล้ามเนื้อก็เท่ากัน
อะไรนะ
ยกเลยเพื่อนไหนลองยกปอนให้ดู
ถอดมันไม่ใช่เสื้อกล้ามอะดิครับคุณครับไม่ใช่เสื้อกล้ามถอดแล้วก็คือพอแล้ว อ๋อแกะไม่ออกอ๋อ อ๋อ
เออ เออ นี่นักเรียนเท่านี้พ่อแม่กูไม่ได้มาหวีผู้ชายนะ หยอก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 
เออ งอนแล้วฝั่งเนี้ยงอน
ถอดบ้างไหม
งอน
ถอดบ้างไหม
งอนอยู่
ไม่มีอะไรเห็นรูปทวิตเตอร์ผมเคย18แล้วลงรูปถอดเสื้อแหมโชว์ซิกแพค
อะไร อะไรนะ น้องปังปอนเฮ้ยรอ โชว์หน่อยเพลงได้หน่อยนี่ดูไม่เด็กแล้วนะครับมาหมี เออดูไม่เด็กแล้วนะเออ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ เอาจริง ร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยทุกคนแซวอย่างเงี้ย
ถอดเสื้อกล้ามไหมล่ะ มีแต่คนร้อน
มึงเหลือให้กูใส่บ้างนะ
อะไรนะ
เหลือให้กูอย่างน้อยมีอะไร
เออ
ปิดบังบ้างนะ
ดีดีดีเว้ย แบบอีกนิดนึงมามีแถวหน้าก็จะเป็นลมมาแล้วมั้ง อะไรนะครับ ผมใจเย็นมากครับ
อะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ถ่ายยังไม่มี ครับ อันนี้ผมเห็นอยู่นะใน TikTok อะครับพ่อ โอ้ Where you from? อ๋อ 3 months 3 months
ฮัลโหลฮัลโหลรู้สึกฝั่งนี้ห่างเหินเป็นไงกันบ้างจ้าฝั่งนี้ ร้อนใช่ปะ นี่ขนาดหน้าหนาวแล้วหน้าหนาว3 วันของเราเนี่ย ฮะ พรุ่งนี้เราพูดจริงปะ นี่ฉันจะไม่ได้เปิดพัดลมนอนแล้วเหรอ โอ้น่าเศร้า ก็เดี๋ยวไปโอซา พบหน้าสักกัน จับได้สิ ได้
ครับ
ไปผม
อ๋อไป
เจน
โอ้โหโทรศัพท์สวยจัง รู้สึกว่าเป็น Realme 11 5G
ใช่ realme 11 5G
เออสวย
สวยมากเลย
โอ้ขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ผมไปศรีสะเกษมาผมยังเห็นเลยเนี่ย
อุ้ยขายของเก่งขนาดนี้เขาควรจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เออ เออก็นั่นน่ะสิ
เออ
เออเป็นด้วยกันไหมล่ะพรีเซนเตอร์อะ
จ้างต่อ
อะไรนะ
สักแบบ6 เดือนเป็นปีเลยไหม
จ้างไปอีกสักแบบยาวๆก็ดีเหมือนกันนะเออโทรศัพท์ดีขนาดนี้ใครก็ต้องอยากใช้
นี่
เอ้ยแน่
งั้นถ้าเราจะมา ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ ถ้า ผม อะไรนะ VR อะไรนะ VR V
VR Q3 เมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
VRQ 2
หลังจากกลับมาจากโอซาก้าก็เอาแล้ว
โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย VRQ3 อีกเดือนหน้านู่นเลยอ่ะ
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาก็คุณดูสิ
อ๋อแต่ผมบอกเลยนะ VR เนี่ยผมชอบมากเลยนะ
ทำไมชอบทำไมชอบทำไม
ชอบมากเลยเพราะว่าผมแบบอยากเล่นเป็นวิศวะไงผมว่าชอบมาก character มันหล่อเกินอ่ะมันหล่อกว่าผมอีก เออผมเลยชอบไง เออ
หมายถึงอะไร
หมายถึง character ไงเออ
แป๊บนึงนะ character คนนี้เล่น character นั้นเขาก็หน้าเหมือนกันนะ
โอ้หน้าเหมือนกันนี่ก็ตัวละครมันหล่อไง เออคนเล่นก็ต้องหล่ออยู่แล้วนะครับ นี่ เออ
ชมเก่งสุดๆชมเก่งสุด
นี่แต่ผมเชื่อว่าคนน่าจะหลงรักพีทนะเพราะว่าเป็นเด็กศิลปกรรมมันรู้สึกว่าแบบ มันดูเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่แบบว่าดูเฟี้ยวดีอ่ะเออ
มีมัดจุกมีมัดจุก
นะ จุกด้วย
อะไร <laughs> เป็นไรครับ ฝั่งนี้เป็นไร เนี่ยนั่นแหละก็เดี๋ยว VR ก็ เร็วๆนี้แหละอยาก
เร็วๆเร็วๆนี้
จะพูดวันที่แต่ว่าไม่อยากโดนด่าเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับรอกันไปก่อนนะครับผม ครับ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ถ่ายตอนนี้กันได้ไหมจ๊ะ ฮะไม่ถ่ายเหรอ โอเคโอเคได้เราถ่ายตอนนี้กันนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสักหน่อยละ
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
โอ้เพลงพระเจ้าเลยเหรอ
จะถ่าย TikTok เหรอ เธออยากถ่าย TikTok ถ่าย TikTok อะไรอ่ะ
ฮะ เพื่อน มึงต้องพักคอนเทนต์บ้างนะ เออเดี๋ยวดูหน้าเขาเดี๋ยวดูหน้าเขาก่อน
ลอง pitch มาก่อนจะถ่าย TikTok นี่คือจะถ่ายอะไร
ใช่ไหม
ชวนผมเต้นชวนผมเต้นเพลงที่แพริน
เต้นเต้น นี่ จาก
เชนี่
เริ่มจากฝั่งนู้นใช่ไหม เป็นเวฟพิ้ว ไปฝั่งนู้น ฮะ คนไทยสามัคคี ชื่อว่า
มึงดูหน้าพ่อ
ไม่คนไทยไปเรื่อย ใช่นะพ่อคือกบ สุดๆ โอเคได้ครับทุกคนขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันนะ อีก เราเจอกันอีกอ๋อพรุ่งนี้ เจอพรุ่งนี้ได้เจอพรุ่งนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับบ๊ายบาย
เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณคนข้างบนนะครับผมทุกท่านแล้วก็คนทาง
บ๊ายบาย
BTS ด้วยนะครับ
เจอกัน
บ๊ายบายครับ
เจอ
ครับ
เออพี่แจ็คขออย่างหนึ่งนะครับไม่ตามน้องไปแล้วเนาะเพราะว่าผู้พี่ๆเขาดูแลลำบากเมื่อกี้มีคนล้มด้วยอ่ะก็น่าจะเจ็บนะลูกเพราะฉะนั้นลากันตรงนี้นะไม่ตามน้องไปเดี๋ยวนะขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย